แชร์ไปอ่ะแชร์ไปดิแชร์ไปดิแชร์ไปดิฮูฮูเงี้ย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 
Yeah.
อ่ะเก่าๆสักเพลงนะครับผมกับพันห้าเป็นเหตุสังเกตได้นะผมมาขอบคุณทุกคนด้วยนะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะขอบคุณทุกคอมเมนต์มากโสด ข้างใน <laughs> ใช่เหรอวะ เจอดีเจถึงกับปิดทีวีอ้าวจัดไปขอบคุณมากครับผมคิดถึงบรรยากาศ cozy อ่ะจัดไปฮะ อ่าไหนถามหน่อยครับผมทำไมผู้ชายหลายๆคนเนี่ยฮะพวกมึงเนี่ยทำไมต้องเคาะก่อนที่จะเสียบเข้าไปด้วย ช่วยตอบหน่อยช่วยตอบหน่อย